สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับ ใครนะครับที่กำลังมองหา Eco Car Sport Hatchback นะ ที่ไม่อยากจ่ายในราคาป้ายแดงนะครับ แต่คุณได้รถป้ายแดงไม่เพียงแค่ เจ็ดร้อย และตัวท็อปด้วยนะ อย่าลืมนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบแล้วเราเจอกัน คลิปนี้ครับผมมีรถมือสองนะครับ ป้ายแดงนะครับ วิ่งมานะครับ ไมล์เพียงแค่ เจ็ดร้อย กว่ากิโลนะ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ป้ายแดงนะครับ รถคันนี้เครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถคันนี้เป็น Yaris Eco นะครับ หนึ่งจุดสอง Sport Premium ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้นะครับ โฉมเขายังเป็นโฉมปัจจุบันอยู่นะครับ รอบคันรถคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ ด้านบนด้านท็อปเป็นสีดำนะครับ รถคันนี้บอกแล้วว่าเป็น top option นะครับ เป็นตัว top model ก็ให้ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆมาแบบ top model นะครับ มี Airbag แปด ใบนะครับ เบรค Abs หน้าจอแบบ Touch Screen นะครับ touch ได้นะ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ มีปุ่ม Push Start นะครับ มี Cruise Control นะครับ พวงมาลัยแบบ Multi Function แอร์ ดิจิตอล Auto นะครับ เบาะหนังสีดำทั้งหน้าและตอนหลังนะครับ กล้องบันทึกภาพหน้ารถและหลังรถนะครับ กล้องถอยหลังมีระบบเตือนภัยทุกอย่าง เรามีครบครันทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติ book service คู่มือการใช้งานรถมีอยู่นะครับ เรามาดูสเปคของเจ้าตัว Yaris ตัวท็อปคันนี้กันนะครับ เครื่องยนต์เขาครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะครับ คันนี้แรงม้าสูงสุดให้ที่ เก้าสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเก้า นิวตันเมตรนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ อัตโนมัติ สี่ สปีด ช่วงล่างด้านหน้าของเขาเป็น MacPherson Strut นะครับ ด้านหลังเป็น Torsion Beam นะครับ ถังบรรจุน้ำมันรถคันนี้ตามสเปคนะครับ สี่สิบสอง ลิตร เบรกหน้าดิส เบรกหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบห้า นะครับ เกียร์รถคันนี้แจ้งนะครับ เป็นเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที นะครับ อันนี้คือสเปคของเขา รถคันนี้ครับ แจ้งก่อนเลยครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เป็นตัวหลังคา Black Roof สีดำเนี่ย ตอนเปิดตัวเนี่ยครับ ป้ายแดงให้ข้อมูลนิดนึงครับ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้รถเพียงแค่ เจ็ดร้อย กิโลนะ เราเอามาขาย ห้าแแสนแปดหมื่นแปดพัน แปลว่าคุณประหยัดจากป้ายแดงเขาแน่ๆละแสนสองหมื่นนะครับแสนสองหมื่นบาทนะครับ ก็ถือว่าได้รถสภาพใหม่ๆไปนะครับ ยังคงเป็นป้ายแดงแขวนที่ป้ายอยู่นะครับ ใครสนใจครับสามารถนะครับมาทดลองขับนะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อได้นะครับ ผ่อนสูงสุด เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ รถยังมีประกันศูนย์ Toyota อยู่นะครับอ่ะ ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า หนึ่ง ครับ เบอร์นี้โทรมาครับ มานัดนะครับ หรืออยากจะจองซื้อก็เบอร์เดียวกันกับรถไมล์เจ็ดร้อยกิโลตัวท็อปป้ายแดงชัดๆ คันนี้ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปรถยนต์มือสองคุณภาพคลิปใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ